ว้าวโรแมนติกจังเลยค่ะนั่งดูภูเขาไฟอยู่เคียงข้างกันเอาละค่ะเราหนีภูเขาร้อนๆมาเล่นน้ำกันดีกว่าค่ะทุกคนวู้ว้าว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 หนูอยากได้สถานะเอเรียนกับพี่ไปกันเลย
ปูนี่อีปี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 อี
เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด อังกดอ ว้าวหนูอยากเห็นคนไทยบินได้ค่ะ ขอเสียงคนไทยบินได้หน่อยเร็ว คุณคิดเหรอว่าจักรวาลที่กว้างใหญ่ไพศาลนี้จะมีแค่พวกเราที่เป็นมนุษย์ที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เพียงแค่ดาวเดียวคุณไม่คิดหรือว่าในกาแล็กซี่อื่นๆนั้นอาจจะมีดาวที่เป็นแฝดพี่แฝดน้องกับเราอยู่ก็เป็นได้ เอาเลยค่ะแอเรียลขออนุญาตกลับไปหาท่านพ่อโพไซดอนก่อนนะคะ ท่านพ่ออยู่ที่ไหนแอเรียลกำลังว่ายน้ำไปหา อ่ะพี่คะโต๊ะเจ็ดเปิดน้ำแข็งกับพี่โต๊ะเก้าเออขอเฟรนช์ฟรายเพิ่มกับฮอทดอกด้วยนะคะโต๊ะสิบก็ตอนนี้นะคะตีกับผัวอยู่นะคะว้าว นั่นแหละค่ะอัปเดตจบแล้วนะคะ